สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาอยู่กันในคลิป vlog Bangkok Cube Day Winter สองพันยี่สิบสาม นะครับ เอาล่ะเรามาเริ่มกันเลยครับ โอเคครับเรามาถึงหน้างานกันแล้วนะครับนี่ครับเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศก่อน Bangkok Cube Day Winter โอเค ไปเดี๋ยวผมไปเข้าไปข้างในก่อนเดี๋ยวค่อยมาถ่ายรูปคนมันเยอะเดี๋ยวคนเยอะ ไปเดี๋ยวเราไป ลงทะเบียนอะไรให้เรียบร้อยก่อนครับ เนี่ย อ่า แป๊บนึงแป๊บนึง มาไหนครับ
อะไรครับ
สวัสดีครับ
ดีครับ เย่
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ เดี๋ยวต้องต้อง โอเคเดี๋ยว ลงทะเบียนกันเดี๋ยวมา
ก็เดินเดินมาถึงครับผมก็จะมีกรรมการไปนั่งตรงนู้นไปนั่งตรงนู้นครับ เนาะโอเคก็คือเรารู้เรารู้
โอเคครับตอนนี้ อยู่กลุ่มเจ็ดแล้วนะครับสามคูณสามกลุ่มเจ็ดก็เดี๋ยวจะไปลงไปเล่นแล้วเดี๋ยวเราดูกันนะครับว่า ผลจะเป็นไงถ้าเกิดว่าผมไม่ได้ใช้ลูกเมนนะครับ ไปเดี๋ยวไปดูโซกันนะครับ
แล้วค่ะ ถือไว้ก่อนลูกถือไว้ก่อน
reaction ของเขานะครับ เดี๋ยวนะ
ใช้ซันจิก็อย่างเงี้ยแหละเดี๋ยวเดี๋ยวก็รอดู
เดี๋ยวรอดูซันจิ อ่ะเนี่ยเนี่ย
ถ้าไม่ใช้ลูกหนูจะคัตติ้ง
เหมือนให้เด็กนอนบอกแล้ว
ทำทำคอนเทนต์ไง
เออคอนเทนต์บอกแล้วอยากทำคอนเทนต์มาเพื่อทำคอนเทนต์ โอเคครับตอนนี้ก็เพิ่งแข่งสามคูณสามกลุ่ม เจ็ดรอบหนึ่งเสร็จนะครับก็ได้เอเวอเรสประมาณสิบหกนะครับก็โอเคถือว่าใช้ได้ครับเพราะว่าปกติ ก็ สักสิบห้าครับแต่ว่าติด comp nerve นิดหน่อยก็คือแบบ มือสั่นอะไรอย่างเงี้ยพวกนี้ครับเนาะโอเคอันนี้ผมมาเดินเล่นรอบงานนะครับว่ามีอะไรบ้างอ่า นี่ครับ จะเป็นการถ่ายรูบิกของ คิวเขานะครับ เดี๋ยว คนก็ค่อนข้างเยอะครับ โอเค เดี๋ยวกลับมาอีกทีตอนแข่ง one hand นะครับ อันนี้มือเดียวสองนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าผลลัพธ์จะเป็นไง อ่า แต่ว่าน่าจะผ่าน cut off แหละอืม เอาจริงผมไม่ถนัดมือเดียว แต่ว่า ต้องทำผ่านมาจริงไป เฮ้ย มาว่ะ มาว่ะเขามา โอเคครับ ตอนนี้ เราก็ มาอยู่ใน waiting area ของ สองคูณสองกลุ่มหกนะครับ โอเค นี่ทุกคน ลวกเรียบร้อยแล้ว ใช้ชี้เม็ดรอบนี้นะครับแต่ดูกันว่าจะเข้ารอบไหมนะครับ อ่า โอเคครับ เมื่อกี้ก็ผมก็แข่ง เดี๋ยวเราจะชูน้ำฟักทำไม อ่ะ เมื่อกี้ผมแข่งสองสองกับสี่สี่ไปเรียบร้อยนะครับ สองสองผมได้เอเวอเรส เจ็ดจุดศูนย์สองไอ้เลขนี้ผมจะจำขึ้นใจเลยเจ็ดจุดศูนย์สองเนี่ย อีกนิดเดียวผมผมเข้ารอบแล้ว อืมสี่สี่ก็ดีครับ ตก sub สี่สิบซิงเกิลไปเรียบร้อย เย่นี่ครับ เมื่อกี้ไปซื้อน้ำฟักมานะครับ นี่ สุดยอด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปแข่งห้าห้าตบ sub sub สองเลย เออ
赛前好中国，现在我要冰淇淋，我喜欢我要冰淇淋。
อะไรนะ ไป เดี๋ยวไปดูห้าห้ากันครับ นี่นะครับ เขากำลังพยายามแกะ น้ำฟักเขียวของเขานะครับ
กูไม่ได้แดกแล้ว
ทำไม เที่ยละ
แม่งเออแม่ง อืม
เป็นไงบ้างครับ
เชียอร่อยมากเหมือนเวียดนามเป๊ะๆเลย
อือหือ
เหมือนที่เวียดนามเลย ยอด
ยอด เดี๋ยวต้องไปลองชิมบ้างละ Day สองครับ Day สอง สุดท้ายละ ตอนนี้ผมอยู่ที่หน้างานละ เดี๋ยวสรุปให้ฟังก่อนว่า เมื่อวานเป็นไงบ้างนะครับ เมื่อวานเนี่ยผมก็ไป อ่าฟลุกเข้ารอบสี่สี่กับ one hand มานะครับ แล้วก็เข้ารอบสามสาม อ่าแล้วก็มีสองสองนะครับ ที่ไม่เข้ารอบ อีกศูนย์จุดศูนย์สองวิเท่านั้นเองนะครับ ได้เอเวอเรส อ่าเจ็ดจุดศูนย์สองนะครับ ก็เรียบร้อย ไม่ได้เข้ารอบไปนะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวงานหน้าเอาใหม่ แล้วก็ทางงานหน้ามีสแควร์วันก็ลุยต่อนะครับไป โอเค เดี๋ยวไปเจอกันอีกทีครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ก็นั่ง score check นะครับเพื่อกรอกคะแนน เพียบเลย เพียบเลย เดี๋ยวเราไปกรอกก่อน กรอกกรอก โอเค เดี๋ยวไปกรอกต่อกันนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าแข่งแล้วหรือมีอะไรก็เดี๋ยวกลับมาอีกที โอเค โอเคตอนนี้เราอยู่ในรอบสามคูณสามรอบสองสี่สามนะครับนี่ผมก็เอารูบิกมาใส่ในกล่องแล้วเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวจะไปแข่งกัน อ่า ตอนนี้ไม่ใช้ไดยันละใช้ทอร์นาโดละอืม เดี๋ยวตบตัดสินได้ไป โอเคครับทุกคนในนี้ผมเพิ่งแข่งสามคูณสามรอบสองเสร็จนะครับ ก็ได้เอเวอเรสต์สิบสองนะครับ ก็ดีเลยใช้ได้สิบห้าเรียบร้อยซิงเกิลนะครับ รอบนี้ผมได้ที่เอ่อ สิบเอ็ดจุดหกหนึ่งนะครับ ก็ยังไม่ได้ทำลาย พี อาร์ ที่เป็นไดยันซันจินะครับ อืมบ้ามาก <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวไปลุ้นรอบสามกันนะครับ ว่าผมจะเข้ารอบชิงไหม แต่ไม่น่าดูทรงแล้วไม่น่านะครับ อ่าไม่เป็นไร เดี๋ยวเดี๋ยวเรารอลุ้นกันว่าจะมีใครลุ้นหรืออะไรอย่างงี้ไหม เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ อ่า ไม่รู้กัน เราดูว่ามีอะไรต่อ ไป ครับ วันนี้เราจะพามาดูบรรยากาศ ของสามสอง final ไม่ใช่ final รอบสองนะครับ โอเค อันนี้คือผลของการที่ คุณเล่นสิบสองก็เทมแรก เรานึกว่าจะเป็น worst แต่สุดท้ายได้ ดี เอ็น เอฟ ครบห้านะครับ อืม แล้วก็ นั่งยืนดูเด็กแข่งกันไป นั่งยืนดูเขาแข่งกันไป นั่ง รอยาวไปนะครับ เพราะว่าผมไปติดรอบสอง อ่าเศร้ามาก ไม่เป็นไรงั้นนะ เอาใหม่ พูดกี่รอบแล้ววะ ช่างมัน โอเค เดี๋ยวผมรอ score take เหมือนเดิมแหละ อืม มีหน้าที่เดียววันนี้ เออ แล้วก็อาจจะแวะไปจัดบ้าง เดี๋ยวรอดูก่อนนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวเจอกัน น่าจะ อ่า สี่สี่ไม่ก็ one hand รอบ รอบสองนะครับ โอเค เจอกันครับ ครับ ตอนนี้พักเที่ยงอยู่ครับ อืม ของฝากของฝากจากร้านคิวบินครับ ห้าบาท อ่า แล้วก็ พักเที่ยงกิน แม็ก แม็ก เบอร์เกอร์ เดี๋ยวต่อไปแข่ง อ่าสามคูณสามรอบสาม semi-final ละ เดี๋ยว มาลุ้นกันนะครับว่าผมจะเข้ารอบไหม เดี๋ยวเจอกันครับ ครับ เบสหนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับ ถ้าผมเข้ารอบ final อันนี้เป็นพี่ของผมนะ ถ้าผมรอบเข้ารอบ final สามสาม งานหน้าไม่ลง Square One ใช่ เดี๋ยวรอดู นั่นนะครับ คุณณัฐพัฒน์พัฒนี โอ้ทรงงานหนักมากเลยว่ามีเล่นกีดนะครับ อ้าว อ้าว โดนเรียก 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 เรียบร้อย
ครับ
มีคนโดนเรียกครับ
สวัสดีครับทุกคนผมธนาโรบิกนะครับผมโดนเรียกนะครับแป๊บนึงนะครับ
ครับ <laughs> นี่นะครับ บรรยากาศพักเที่ยงของอุเดสองนะครับ นี่ครับ โอ้สงสารเพียช่างมากเลยข้าว ยังกินนิดเดียว โอเคนะครับ อ่า โอเค อย่าลืมครับทุกคนผมมี bet ไว้ ก็คือ นี่ครับที่ผมบอกว่าถ้าเกิดว่าเข้า อ่า final สามสามนะครับ ผมจะไม่เล่น Square One ในงานหน้า นั่นแหละโอเค เดี๋ยวรอดู ครับ คูณสามคูณสาม รอบสามกลุ่มสองนะครับ สวัสดีครับคุณคาริส เป็นไงบ้างครับ หลังจากที่เข้ารอบมาถึงรอบสาม
เละเทะครับ
อืม รอบนี้ก็น่าจะเละเหมือนกัน
ใช่ครับ
ต่อกล้องทำไมนะ
อ้าว
เดี๋ยวลุ้นกันว่าจะเข้ารอบไหม ตื่นเต้นมากครับ เพราะว่าตอนนี้อากาศก็หนาวมากครับแอร์ในห้องก็ เย็นชิบหาย โอเค เดี๋ยวไปเจอกันในโซฟครับ เรียบร้อย โอ้ย เหนื่อยชิบหาย โอเค หมดไปแล้วครับสำหรับสามสามรอบ semi-final นะครับ ผมก็ได้เอเวอเรสต์ไปสิบเอ็ดจุด แปดเก้านะครับ เดี๋ยวลุ้นก่อนว่าจะเข้ารอบไหม แต่ว่าขอไป score check ก่อนนะครับ ต่อไปเดี๋ยวจะเป็นแข่ง อะไรวะ ต่อไปจะเป็นการแข่งขันอะไร ต่อไปเป็น โอเค ต่อไปจะเป็นห้าคูณห้ารอบสองนะครับ เป็นรอบชิงละ แล้วก็ต่อด้วย สี่สี่รอบสอง แต่ผมไปเล่น สี่สี่รอบสอง แต่ว่า ผมไม่ได้เข้าห้าห้าอ่ะไม่เป็นไร ไม่ได้แคร์อยู่แล้ว แล้วก็ต่อไปจะเป็นสองอ่า one hand ก่อน one hand ผมก็เข้าด้วย แล้วก็สองสองรอบชิงเดี๋ยวผมปล่อยเขาเล่นไป ก็ตามด้วย by four แล้วก็จบด้วยรอบชิง แล้วก็เอาบอร์ด โอเค เดี๋ยวไปเจอกันตอน อ่าสี่สี่รอบชิงแล้วกันครับ เข้ารอบแบบงงๆภาคหนึ่งนะครับสี่คูณสี่ final โอเค เดี๋ยวเตรียมแข่งนั่งข้างผลิตด้วย นี่ นั่งข้างผลิตอ่ะเดี๋ยวไปดูกันครับว่าเป็นอ้าวเชฟ เออ เดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นไง เอาว่ะ ครับเดี๋ยวเรามาดูกันแข่ง ร้อย โอเค one hand เข้ารอบชิงแบบงงๆภาคสอง อะไรเนี่ย ตอนนี้เราอยู่กับ Entity Cuber Session
เอ้ยนี่ อะไรเนี่ย นี่อะไร
Vlog Session Vlog Session อ่า
อ๋อเหรอ
ทำไม
วันนี้วันนี้จะเป็นใครครับ
วันนี้ก็เป็นผมเนี่ย
อ่าไม่ใช่มี initial ว่า เจ เอส เหรอ
เจ เอส นี่อะไรครับ
อ้าวไม่ใช่เหรอ
อะไร เจ เอส อะไร
ไม่รู้ก็ก็บอกเองว่า
ไทย
เจ เอส
JavaScript เหรอ
อ้าวก็บอกเองว่า เจ เอส ไม่ใช่เหรอ
เจ เอส อะไร
เอ้า พูดเองแล้วมันไม่ยอมเฉลยดูดิ โอ้
อะไรของเขาอะ
ไหนเอามาโชว์หน่อยดิ
อ่ะอาจจะจบงานแล้ว ตอนนี้จบงานแล้วอ่า แล้วก็ เดี๋ยวเราจะไป โอ้ ตอนนี้คนอื่นก็กำลังเก็บของอยู่นะครับ เดี๋ยวไปช่วยเขาก่อน งานนี้ก็สนุกมากครับ เป็น staff โอ้โห ส่วนใหญ่ก็ เหนื่อยเหมือนกันครับ มี score take แล้วก็จะเป็น อ่า เป็นจัดเป็นอะไรด้วยเป็น staffer อ่า โอเคครับ ให้รู้สึกอีกทีเจอกันงานครับ ครับ ก็ได้จบไปแล้วนะครับสำหรับ vlog ของการแข่งขัน Bangkok Cube Day Winter สองพันยี่สิบสาม นะครับ ก็ถือได้ว่าเป็นงานที่สนุกมากๆนะครับ แล้วก็เหนื่อยมากๆเช่นกันนะครับ อย่างที่บอกไป ก็รู้สึกว่าเป็นการ homecoming การกลับมาที่ รู้สึกว่าประทับใจมากนะครับ เพราะว่ามีทั้ง แบบว่าได้รู้จักกับใครหลายๆคนด้วย แล้วก็สนิทกับใครหลายๆคนมากขึ้นนะครับ จากที่ปกติเนี่ยผมก็คุยกับเขาทาง Discord อย่างเดียวนะครับ อ่าสำหรับ Discord ก็ทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description ให้ด้วยนะครับ แล้วก็ ต่อไปจะมีการแข่งขันครั้งหน้านะครับ ซึ่งก็คืองานลาดกระบัง Cubing สองพันยี่สิบสาม นะครับ จัดขึ้นที่โรบินสันลาดกระบังนะครับ ซึ่งจัดขึ้นในวันที่ สิบแปดถึงสิบเก้า สิบแปดถึงสิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสาม ที่จะถึงนี้นะครับ เปิดรับสมัครวันที่ ยี่สิบแปด มกรานี้นะครับ ก็อย่าลืมไปรีบสมัครกันละกันนะครับ เพราะว่างานนี้งานก่อนก็ถือว่าผู้แข่งขันเต็มเร็วพอสมควรนะครับ ส่วนงานนี้นะครับ limit ผู้เข้าแข่งขันอยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบ คน ถือว่า up มาจากงานก่อนเยอะพอสมควรเลยทีเดียวนะครับ จากงานก่อนที่รับ สามร้อยยี่สิบ งานนี้รับ ส สี่ร้อยยี่สิบ นะครับ ส่วนอีเวนต์การแข่งขันก็มีแค่ สาม อีเวนต์นะครับ เนื่องจากว่าข้อจำกัดทางด้านสถานที่ด้วยนิดหนึ่งนะครับ ก็จะมีสามคูณสาม เจ็ดคูณเจ็ด แล้วก็ Pyraminx นะครับ ซึ่งอีเวนต์พวกนี้ก็เป็นอีเวนต์ที่ไม่ได้จัดในประเทศไทยก็ถือว่านานพอสมควรแล้วนะครับ ครับสามคูณสามก็จะมี สาม รอบนะครับ ส่วน Pyraminx สอง รอบ แล้วก็เจ็ดคูณเจ็ด รอบเดียวนะครับ รายละเอียดเพิ่มเติมอยู่ในเว็บไซต์ของ ดับเบิลยู ซี เอ นะครับ ใครที่สนใจก็สามารถสมัครมาได้นะครับ ครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ